สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพลายคำเมืองนะคะ วันนี้
ถ่ายทุกข้างจริง
พาคุณยายนะคะ มาหา พ่อพลายคำเมืองนะคะ ที่บ้านเนาะนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะ ไปในตัวเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะพาคุณยายกลับแล้วนะคะ เพราะว่าแดดตรงนี้ก็แดดแล้วนะคะ ไม่มีที่อยู่แล้วเนาะ
มาแต่เช้าแล้ว
มาแต่เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้สายแล้วอากาศ
ลุงเด้อ
ตรงนี้ก็แดด
ลุงเด้อ
แล้วนะคะ แดดแล้ว ก็จะพาคุณยายกลับไปอยู่ที่เดิมนะคะ
ขึ้นช้าง
ระยะทางจากบ้าน
อาแม่ขึ้นช้าง
จากตรงนี้ไปก็
อาแม่จะขึ้นช้าง
ประมาณ
อาแม่จะขึ้นช้าง
3-4-5 กิโลนะคะประมาณ5 กิโลได้นะคะ
อาแม่จะขึ้นช้าง จะขึ้นช้าง
ใส่บูทด้วยนะทางงานนะ
จะขึ้นช้าง รอด้วย
นี่นะคะใบบัวนะคะ
ป้ารอด้วย
ผลไม้ทางโค้งนะกำลังนั่งไลฟ์อยู่นะคะ
ป้ารอด้ว ยป้ารอด้วย ป้ารอด้วย
มาแล้วนะคะ ระยะทางก็ค่อนข้างไกลนะคะ ช้างใหญ่ใจดีมาแล้วจ้านะคะ พาหลอดทอง
ลาลาลา ลาลาลา
ช้างใหญ่ใจดีจ้า นะคะ เราก็จะนะคะเดินตามทางลัดนะคะ
ทางลัด
ลาลาลา
นี่คือศาลปู่ตานะคะศาลประจำหมู่บ้านนะคะ จะเดินไปนะคะลัดละตามทุ่งนานะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงนะคะการเจอรถเนาะนะคะ การเจอรถแล้วก็
แม่ไป แม่ไป
ทางก็จะใกล้กว่านะคะ
แม่ไป
ถ้าเราเดินตาม
แม่ไปกันเถอะ แม่ไป
ถนนเนาะนะคะ
แม่ไปนะจะไม่ไป ทาง
คุณยายก็จะเดินไปนะคะ ตามคลองนะคะ ถนนเป็นคลอง แล้วก็ เดินริมคลองคือเดินในดินเนาะนะคะ จะไม่ร้อนเท้านะคะ จะไม่ร้อนเท้าเหมือนกับเดินตามทางคอนกรีตเนาะนะคะ บรรยากาศตามท้องทุ่งนา หมู่บ้านของน้องพายนะคะ โอ้เป็นท้องทุ่งเลยนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกเนาะนะคะ น้ำก็ค้าง ตามถนนตามทุ่งนานะคะ ยายก็อยู่ตรงนู้นนะคะ เราจะไปจอดรอตรงไหนดี
ตรงไหนดี
นู่นนะคะ ตรงนู้นก็เป็นซีดอโจโจ้นะคะ นี่ไลฟ์อยู่กลางทุ่งนานะคะ ช่องซีดอโจโจ้นะคะ
จู
ระหว่างที่นะคะรอคุณยายเดินมาเนาะนะคะ ก็จอดเป็นกำลังใจให้พี่โจโจ้ก่อนนะคะ
อาแม่ขอดูไหน
คุณยายก็เดินมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ลัดไม่ได้แล้วเนาะต้องไปลัดอีกทีตรงข้างหน้านะคะ ทางข้างหน้า
อาแม่มาส่งให้หน่อย แม่มาส่ง แม่อยากเอา
คุณยายนี่ตั้งแต่ตกงานมานี่อ้วนมากเลยนะ ดูท้องนะคะ ดูท้อง คุณยายเก็บอะไรกิน
อาแม่เปิดรถ
เออทาย
อาแม่
ไม่ใช่มันจะเก็บอะไรกิน
เปิดรถอาแม่เปิดรถเร็ว อาพูจะไปแล้ว
คุณยายได้กลิ่นอะไร
อาพูจะกลับไปแล้ว อา
อ๋อคุณยายจะอึ
แม่ไปทำนู่นแล้ว
อึ อึข้างทางหน่อยอึข้างทางหน่อย
อาแม่ไปทางนู่นแล้วไปทางนู่น อาแม่อยากเอา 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 อาแม่อยากเอา
อื มบายบาย
บายบาย
ค่ะยายใจดีมาแล้วค่ะ
บายบาย
เด็กน้อยผู้ใหญ่ ลอดท้องสร้างได้เด้อ
นะคะ ระหว่างที่รอคุณยายมานะคะ เราก็ มาเยี่ยมน้องน้ำมนต์รอเนาะนะคะ
มาเยี่ยมคนเดียว
น้องน้ำมนต์นะคะ โดดเดี่ยวอยู่ใต้ต้นสะเดานะ <laughs> วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ วันนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ อาการป่วยนะคะ ดีขึ้นนะคะ วันนี้ไม่มียังไม่มีกล้วยมา <laughs> เออ วันนี้ยังไม่มีกล้วยมารอก่อนรอก่อน วันมาส่งคุณยายก่อนนะคะ เดี๋ยวเอากล้วยมาให้ นี่นะคะอันนี้คือบ้านนะคะที่พังไปนะคะ บ้านของคุณยายกับน้องน้ำมนต์เลยนะคะ ที่พังไป โดนพายุนะคะ วันนั้นนะคะเมื่อ นานมาแล้ว <laughs> เมื่อเป็นเดือนมาแล้วแหละนะคะ เราก็ทำการรื้อถอนนะคะเพราะว่ากลัวจะทับน้องนะคะ นี่รื้อออกจากตรงนี้นะคะ น้องก็เลยไม่มีที่พักนะคะ ตอนนี้ก็พักอยู่ใต้ต้นสะเดาก่อนนะคะ อันนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ อยู่ข้างๆศูนย์คดเลยนะคะ อันนั้นก็คือคุณลุงนะคะ เอาอาหารมาป้อน วันนี้แขกเข้าเยอะนะคะ รถทัวร์เยอะแยะเลย อยู่ข้างๆศูนย์คดนะคะ คุณยายมาแล้วนะคะ คุณยายมาถึงแล้ว อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยรักกันรักกัน อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย อันนี้เสียงเขาอ้อนนะคะ อ้อนกันอ้อนกัน นี่ น้องน้ำมนต์ถ่ายท้องนะคะ น้องน้ำมนต์ถ่ายท้อง
ยายอ้วนมาก
น้องไม่สบายนะคะ เป็นวันที่3แล้วนะคะ
เออ
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยแง่แง่
พาคุณยายมาเยี่ยมน้องน้ำมนต์ค่ะ
เสียงอ้อนหวานเชียว <laughs> เออ คิดถึงคิดถึงอ้อนหน่อยคิดถึง ค่ะ มาเยี่ยมแล้วมาเยี่ยมแล้วหายไวๆเด้อน้ำมนต์ มาเยี่ยมแล้วมาเยี่ยมแล้วหายไวๆนะคะคนเก่ง อ๋ออ้อนหน่อยอ้อนหน่อย น้องน้ำมนต์ไม่สบายนะคะพาคุณยายมาเยี่ยม อ้อนหน่อยคิดถึงคิดถึง สังกลางกับโกมัดจ้ะ สังกลางกับโกมัด สังกลางกับมัดยายดู
ฮะ
สังกลางกับมัดยาย
ฮะ
สังกลางกับ
ไปไปพอแล้ว
ไปก่อนนะเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
ได้ ไป
เนาะสายแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายร้อนนะคะ
ยายไม่อยากไป
เดี๋ยวคุณยายร้อนกว่าจะเดิน <laughs> ไปถึงอีกเนาะคุณยายมีความ ไม่อยากไป ติดนั่นติดหญ้าติดหญ้า ติดหญ้าติดหญ้า ดู เกี่ยวหญ้า ยายจะเปลี่ยนจากลากซุงนะคะมาลากหญ้า <laughs> ไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่นะมนหายไวๆเด้อ
น้ำมนต์ไม่ได้กินหญ้ากินหญ้าอยู่
เดี๋ยวน้ำมนต์ไม่กินอาหารอีกแหละนะคะมัวแต่อ้อนกัน คุณยายไปแล้วนะคะกว่าจะไปถึงอีกเนาะวันนี้ก็อากาศร้อนนะคะ กว่าจะเดินไปถึงอีกเนาะนะคะ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวนะคะค่อนข้างเยอะเนาะ 4 คันรถบัสนะคะตอนนี้เหลืออยู่2
ขึ้นรถบัส
ขี่ออกไปเมื่อกี้นะคะตรงนี้ก็คือบริเวณลานจอดรถนะคะหน้าศูนย์พุทธศึกษานะคะ Elephant World โลกของช้างนะคะ
ทำไมขึ้นรถบัส ทำไมขึ้นรถบัส
อ๋อจะขึ้นรถบัส นะคะอันนี้คือ บริเวณข้างๆนะคะข้างๆ ตรงนี้เป็นลานแสดงนะคะ คุณยายร้อนไหม คุณยายร้อนแหละเนาะ จีบุญเดตารถ นะคะ Elephant World นะคะ น่าเที่ยวมากๆสวยนะคะข้างใน
ไปไปทำไป
วันนี้ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวนะคะเด็กประถมเนาะ
ไป
มาเที่ยวนะคะ4 คันรถบัสเลยนะวันนี้ แล้วคุณยายก็นะคะเดิน ไปทางลัดนะคะ ทางเยอะแยะนะคะหมู่บ้านของเรา ช้างเลย อันนี้พี่แป๊บซี่นะคะ แป๊บซี่
ไป
แลนด์มาร์คนะคะ
ไป
ช้างเยอะแยะเลย
ไป
บ้านแก้วตา นี่คือบ้านแก้วตาเขียนป้ายบอกบ้านแก้วตา ทางเข้าบ้านเราอยู่ตรงไหน นู้นนะคะ ขึ้นไปตรงโน้นอีกก็มีนะคะ ทางขึ้นไปเยอะเลยทางขึ้นไปทางหมู่บ้าน20หลังนะคะ ไปข้างในเลยนะคะ นี่ตรงนี้เป็นช้างน้อย ช้างน้อย ช้างน้อย เยอะแยะเลย
ทำเอะเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ แต่คุณยายยังมาไม่ถึง เพราะว่าต้องแยกกันมาคนละทางนะคะ คุณยายก็มาทางลัดนะคะน้องขวัญก็มาตามทางปกตินะคะ พ่อขวัญก็เก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณยายไปไหน คุณยายไปไหน
จะได้ให้ที่นอนมีเวลาแห้งเนาะนะคะ
คุณยายไปไหน
คุณยายยังมาไม่ถึงครับ นี่น้องแอนนานะคะ
อาแม่ไปนู่นอาแม่ไปเล่น
วันนี้แอนนาตากแดดเต็มๆนะคะ วันนี้อากาศร้อนด้วยนะคะ
อากาศดีจัง
ตากแดดเต็มๆเลยนะคะ ก็เป็นอ้อยกรอบนะคะ อ้อยกรอบ
ปุ้ย
อ้อยคั้นน้ำนะคะ
ปุ้ย
ต้นสีเหลือง
ปุ้ย ปุ้ย
วันนี้เราก็มี ยาเนเบียอ๋อ <laughs> คุณยายนะคะ เดินลัดเลาะมากับ ทุ่งป่าหญ้าเลยนะคะ ไม่รู้ไปเด็ดกินของเขาบ้างหรือเปล่า <laughs> มาถึงแล้วนะคะ คุณยายก็มาถึงแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่ง
ตะ
เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับ
อะไร
ครอบครัว
ป้าลงเร็ว
ช้างพลายคำเมืองนะคะ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ป้าลงเร็ว
คุณยายก็มาถึงที่พักนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขึ้นช้าง
ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ